สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยุคใหม่นะครับ ผมได้รับจดหมายรับเงินจาก YouTube แล้วครับผม นะครับมื้อนี้เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับใช้ระยะเวลาในการทำคลิป 3 เดือนนะครับ ผมได้รับเงิน เกือบ 20,000 นะครับ เงินหลักหมื่นปลายๆนะครับ ในระยะเวลาการทำคลิป 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้นะครับว่าไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับ ดีใจมากนะครับ ผมได้รับเงินแล้วครับผม ครับ 3 เดือนผมมีรายได้เป็นหมื่นนะครับผมหลังจากที่ผ่านกฎมาแล้วนะครับ มีรายได้หลักหมื่นเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าก็มีก่อนหน้านั้นอยู่นะครับ ที่มันมีรายได้บ่ค่อยหลายนะครับ จริงๆ ถึงปัจจุบันนี้ผมผ่านกฏ YouTube มาเป็นเวลา 5 เดือนแล้วนะครับ เทคนิคของผมก็บ่มีอิหยังหลายนะครับ ก็คือ ลงคลิปทุกมื้อครับ ถึงจะมีคนเบิ่งบ่มีผมก็บ่รู้แต่ว่าผมลงทุกวันนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปเบิ่งในช่องอื่นๆนำนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาในช่องเจ้าของนะครับ ไปเบิ่งแล้วก็มาพัฒนานะครับผม 2 เดือนแรกรายได้ก็ น้อยแรงนะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นจนมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็มีรายได้ประมาณมื้อละ200นะครับ200ปลายๆนะครับ บางมื้อก็มี200ต้นๆนะครับ แต่ว่ามีรายได้ทุกวันนะครับวันละ200กว่าบาทนะครับ ใช้เวลาในการเฮ็ด YouTube ทั้งหมด8 เดือน นะครับ 3 เดือนแรกผ่านกฎนะครับผม3 เดือนเฮ็ดผ่านกฎนะครับผม แล้วก็2 เดือนต่อมานะครับ รายได้น้อยมากนะครับผม รายได้น้อยแรงนะครับ แล้วก็หลังจาก เฮ็ดได้5 เดือนแล้วรายได้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เดือนที่ 6ก็ตกมื้อละ100กว่าบาทนะครับ เดือนที่ 7มาก็ตกมื้อละ100ปลายๆนะครับ เกือบ200นะครับ พอตกมาปัจจุบันนะครับ มีรายได้200กว่าบาทแล้วนะครับผม ผมมีเทคนิคนะครับในการเฮ็ดให้ผ่านกฎ ก็คือ ทำไม่หยุดนะครับ ลงคลิปทุกมื้อแล้วก็พัฒนา ผมบ่ลงทุนหลายนะครับ ผมมีก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ มีโทรศัพท์อยู่แล้ว ผมก็ไปซื้อขาตั้งกล้องนะครับ เงินบ่ถึง500ด้วยซ้ำนะครับ เป็นขาตั้งกล้อง200กว่าบาทนะครับซื้อใน Lazada นะครับ เป็นแค่ขาตั้งซื่อๆบ่มีกันสั่นนะครับ สังเกตว่าแรกๆเป็นคลิปของผมแรกๆนี่มันสั่นแรงนะครับผมมันสั่นเพราะว่าผม ซื้อไม้กันสั่นราคาถูกนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนไม้กันสั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเริ่มจากแค่ซื้อไม้กันสั่นแค่200กว่าบาทกับโทรศัพท์ที่มีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ หลังจากที่ออกจากงานมานะครับผมลาออกจากงานมากลับมาอยู่บ้านได้4มื้อครับ4วันผมก็เปิดช่อง YouTube เลยนะครับ ตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดสวนอยู่บ้าน แล้วก็เปิดช่อง YouTube เลยภายใน4วัน แล้วก็อัปคลิปเลยทันทีนะครับ คลิปที่ผมอัปลงคลิปแรกนะครับว่ามันคลิปสวนด้วยซ้ำนะครับ เป็นคลิปหมาครับ คลิปหมาเห่าห่านนะครับ <laughs> เป็นคลิปแรกนะครับ ผมอัพลงบ่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับถ่ายได้ประมาณ15วิ นะครับ มื้อที่2มาก็ไปถ่ายมั่วๆนะครับ อัพลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จริงๆนี่ผมเริ่มต้นบ่ทันได้พร้อมเลยนะครับ ยังไม่พร้อมเลยนะครับก็ได้มาเริ่มก็เริ่มต้นเลยนะครับ ผมเริ่มทั้งๆที่บ่พร้อมเลยนะครับ ผมก็มีไม้ถือไม้กันสั่นราคาหลัก200กว่าบาทนี่นะมาแต่กรุงเทพครับ แล้วก็โทรศัพท์ที่มีอยู่แล้วนะครับ มาฮอดแล้วก็ลงมือเลยนะครับถ่ายเลยทั้งๆที่บ่พร้อมนั่นล่ะนะครับ เพราะว่า ผมรอเจ้าของพร้อมมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยครับ <laughs> เดี๋ยวก็ติดนู่นติดนั่นเดี๋ยวก็อยากได้อันนั้นอันนี้นะครับถ้าพร้อมก่อนจั่งสิเฮ็ดนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับบ่พร้อมจักเทื่อนะครับ ผมก็เลยไปกลับมาฮอดบ้านก็ศึกษาวิธีการเปิดช่องเลยนะครับ พอศึกษาแล้วก็เปิดนำก้นเลย เปิดแล้วก็อัปคลิปเลยนะครับ ผมเฮ็ดตอนที่ยังบ่ทันได้พร้อมนะครับ แล้วก็มาเริ่มมันจะเริ่มพร้อมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ระหว่างการเฮ็ดนะครับ ความรู้สึกแรกๆการเฮ็ดก็ตื่นเต้นนะครับเว้าผิดเว้าถูกนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับก็เฮ็ดเฮ็ดไปก่อนนะครับ คนเรามันก็บ่เก่งมาแต่ เกิดนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเองนะครับ โดยที่ผมก็ เดี๋ยวมาเว้าข้อมูลให้ฟังก่อนนะครับเว้าแล้วก็เพลินไป <laughs> เพลินไปเรื่อยๆนะครับเว้าข้อมูลละเอียดให้ฟังกันนะครับ ผมก็ได้จดมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะมันจะบ่ลืมนะครับ ผมใช้เวลาเฮ็ด YouTube ทั้งหมด 8 เดือนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มทำคลิปเมื่อวันที่ 7 มีนานะครับผม ถึงวันที่ 21 พฤษภานะครับ ผ่านกฎใช้เวลา 3 เดือนนะครับ วันที่ 7 มีนา ถึงวันที่ 21 พฤษภา ผ่านกฎนะครับ โดยที่ผมเฮ็ดคลิปลงทุกมื้อทุกมื้อเลย โดย ถึงว่าคลิปนั้นนะ คนเบิ่ง10 คนก็มีครับนะครับถ่ายคลิปเบิดมื้อ คนเบิ่ง10 คนก็มี แต่ว่าผมก็ บ่ยอมแพ้ครับถ่ายลงทุกมื้อทุกมื้อเลย เบิ่งบ่เบิ่งก็ช่างมันเราเฮ็ดบ่เซาเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองนะผมเชื่อส่ำนี้ ผมก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ พัฒนานำนะครับเราก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเรามันน่าพัฒนาตรงใดเราก็ ฝึกแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จากวันที่ 21 พฤษภาถึงวันที่ 22 ตุลาผมได้รับพินครับใช้เวลา5 เดือนกว่าได้รับพิน นะครับผม ก็ถือว่าใช้เวลาโดนเติบนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น5 เดือนที่คุ้มนะครับ เพราะว่าก็ได้รับเงินที่ ประทับใจนะครับ เป็นเงินที่ บ่ได้รับจ้างผู้ใดนะครับ สร้างรายได้ด้วยตัวเองนะครับ ประทับใจหลายนะครับ กับเงินก้อนนี้นะครับผม แล้วก็ ผมได้รับพินวันที่ 22 นะครับ แล้วก็ได้เงินเข้าบัญชี วันที่ 25 ตุลาเป็นจำนวนเงินกลมๆ20,000ปลายๆนะครับ เกือบ 20,000 ครับผม เหลือนิดเดียวก็ 20,000 นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ดีใจแรงนะครับผม แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ ถือว่าผมก็เฮ็ดสวนไปนำแล้วก็ได้ถ่ายคลิปไปนำนะครับ โดยที่แรกผมก็เฮ็ดคลิปบ่ค่อยตรงกับกิจวัตรปานใดนะครับ ผมก็เลยมีเทคนิคหนึ่งเป็นเทคนิคที่ว่าผมสังเกตว่าแต่ละมื้อนี่เจ้าของเฮ็ดอิหยังนะครับ เฮ็ดสวนแรกๆผมก็ปลูกผักทุกมื้อนะครับ ปลูกต้นไม้ทุกมื้อ นะครับ ผมก็ถ่ายคลิปปลูกต้นไม้นั่นล่ะนะครับบ่มีแนวเฮ็ดก็ปลูกต้นไม้แล้วก็หาความรู้เล็กๆน้อยๆมาเสริมความรู้เจ้าของพร้อมนะครับ พอเจ้าของรู้อิหยังเราก็เว้าออกไปในคลิปนะครับเราก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับเราก็ถ่ายคลิปไปนำนะครับผม ผมก็อาศัยแบบนี้แหละครับ ปลูกต้นไม้ทุกมื้อก็เฮ็ดคลิปทุกมื้อครับรดน้ำต้นไม้ก็เฮ็ดคลิปครับผม นะครับ กิจวัตรประจำวันผมเฮ็ดอิหยังผมก็เอามาเฮ็ดคลิปเบิดเลยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมมีคลิปลงทุกมื้อทุกมื้อนะครับ แถมผมก็หาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ หาความรู้ไปเรื่อยๆพอผมมีความรู้ผมก็ถ่ายทอดออกมานะครับ และพร้อมกับ ทดลองเองนะครับ ทดลองด้วยตัวเองแล้วก็ เอามาถ่ายทอดว่าเฮ็ดแบบมันได้ผลจั่งใดก็ถ่ายทอดไปนะครับผม ตอนนี้ก็ ผมก็ได้เป็นนายตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นความฝัน ของผมมาตั้งแต่ สมัยเรียนเลยนะครับผมได้เป็นนายตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการสร้างรายได้ด้วยตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับไผที่ คิดที่อยากจะเฮ็ดนะครับ หรือว่ากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ผมก็บอกว่าสู้ๆครับ เฮ็ดต่อไปนะครับ แล้วก็พัฒนานะครับผม เดี๋ยวสักมื้อมันก็ผ่านเองนะครับ บ่ต้องท่าความพร้อมครับ เพราะว่าความพร้อมบ่มีจริงนะครับ เราเริ่มทั้งๆที่บ่พร้อมนั่นล่ะนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นระหว่างทางเองนะครับ จนปัจจุบันผมเฮ็ดได้มา8เดือนแล้วก็ยังบ่ทันได้เก่งอยู่ แต่ว่าผมก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับ อาศัยพัฒนาหาความรู้เรื่อยๆนะครับ เป็นระยะเวลา8เดือน แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มเพราะว่า อนาคตข้างหน้ามันก็ น่าจะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ ดีใจมากนะครับ พินกับรายได้ก้อนแรกจาก YouTube เกือบ 20,000 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้า เกิดสงสัยอิหยังหรือว่าอยากให้ผมเว้าอิหยังสู่ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การทำคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในด้านล่างได้นะครับ ในคลิปนี้ก็เว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ เนื่องจากว่าตื่นเต้นนะครับผมได้รับพินก้อนแรกตื่นเต้นนะครับย้านเว้าบ่ถูกก็เลยเลือกเป็นภาษาพื้นบ้านเจ้าของนะครับ ภาษาอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนฮอดช่วงท้ายของคลิปนะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีรอบที่2ครับ